นะคะทุกคน ยายดาวก็สิแพ็คขนมไปแจกอันเฮ็ดโรงทานนำเพิ่นมื้ออื่นเนาะวัดคลองขวางพี่น้อง นี่ค่ะยายดาวก็จะแพ็คนี่เนาะแบ่งกันคนละเล็กคนละน้อยทุกคน
หนูก็วางไว้ข้างเตียงก็ได้
มาม่าขนมนะคะ ทุกคนจานนี่ พาเด็กหน่อยแพ็ค นี่ ขนม มาม่ามาม่าอยู่นู่นลังนึงยังไม่ได้แกะ นี่ ค่ะพี่น้อง มื้ออื่นเจอกัน นะทำไปบุญคนละเล็กคนละน้อยแบ่งกัน
ใส่อย่างละรสเลย
เออได้ ใส่อย่างละรสเลย น้องปอย พี่ปื้มใส่สีนะลูกขนมมาเรียงให้มันสวยๆเรียงให้มันเป็นถุงเหมือนหนูเรียงงั้นอ่ะ นี่ บอ เตรียมของนะคะ ขนมขนมพี่น้อง ไปสมทบเพิ่น อันนี้ไปทำบุญ เนี่ยแหละค่ะ ไป
ไปเอาบุญกันครับ
เด็กๆไปก่อน ไปเอาบุญใหญ่ล่วงหน้าไปก่อน
เดี๋ยวแม่ ใกล้จะไป
เออเดี๋ยวแม่ตามไปแป๊บหนึ่ง
โอเค นี่
ไปเด็กๆไปก่อนเลย เดี๋ยวตามไปจ้า เจอกันจ้า อันนี้ก็จะเป็นน้ำตกวัดคลองขวางนะคะ ทุกคนค่ะ น้ำก็จะไหลมาจากทางนู้นเนาะ อากาศร่มรื่น สาว
เอาไหม
ไปยิ้มหน่อย <laughs> กำลังถ่ายเลย ป้าอย่าลงเล่นน้ำนะลูก ไม่มีไม่ได้แม่ยัดลูก
พ่อ ไปไหนคะ พ่อ
พ่อ โชคเก้าชั้น สวยมากสวย อิงอิงจ๋า ปากเขียวหมดเลยลูกกินน้ำเขียวเยอะ ต้นไม้ใบหญ้านะคะ
เป็นอะไรไม่รู้อะตรงนี้
โอ้น้องกินน้ำเยอะ สวยทุกคนร่มรื่น ระวังร่วงนะลูก อุ้ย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 ระวังค่ะ ไม่เจ็บเก่งมากเลย น้ำตกสวยๆ ดอกไม้ก็งามงามพี่น้องมึง อ้าว มาเจอคนรู้จักอีก กำลัง action เลยนะคะคุณสายัน น้ำตกสวย โป๊ยเซียนงาม โอ้โห มีแต่ดอกงามๆเลย สวยงามมากทุกคนทางวัดเขาจัดได้สวยสวย บรรยากาศรอบๆนะคะทุกคนเนาะ ก็จะเป็นโบสถ์นะคะทุกคนเนาะ ที่เข้าไปไหว้พระเมื่อกี้ทุกคนค่ะโบสถ์คลองขวางนะคะ แจกขนม น้ำน้ำน้ำ เนาะ หนูกินยังอ่ะหนูพอยัง ขนมจีนนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นราดหน้าเนาะ ลงทานเยอะค่ะ แถวยาวเลยนะคะทุกคนน้ำดื่มขนม ลุ่ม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  คนเยอะมาก เตี๋ยวอร่อยเจ้านี้ทุกคนลองชิมละ ฟรีนะคะกฐินเนาะ ชาไข่มุกค่ะ ขนมเยอะแยะเลยทุกคน คนกันหลายค่ะ หมด ไก่คิวยาวมากทุกคน ร้านข้าวมันไก่โอ้คนเยอะมาก หอยทอด ต้องรอคิวทุกคนจ้ะ หอยทอดกระทะใหญ่